แล้ววันนี้ก็มาถึง วันที่ต้องจากลากันไปโดยไม่มีวันหวนกลับ 92 ปีที่อยู่มา เพื่อสร้างสรรค์ตัวตน สร้างครอบครัวดูแลพ่อแม่ พี่น้องแล้วก็ลูกหลาน เหน็ดเหนื่อยมากมาย ลำบาก กัดก้อนเกลือกิน ในที่สุดก็พาชีวิตของทุกคนที่อยู่แวดล้อมผ่านมาได้ แม้จะไม่ราบรื่นหรือสะดุดในบางครั้ง แต่ก็ถือว่าได้ชัยชนะ ได้ก่อร่างสร้างตัว มีลูกหลาน ได้พบเห็นความก้าวหน้าของโลก เป็นคนที่มีความคิดเฉลียวฉลาดหลักแหลม รู้จักปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีรุ่นใหม่ จึงไม่แปลกใจที่อายุ 80 กว่า เริ่มจะใช้สมาร์ทโฟน แล้วก็ใช้ต่อมาจนถึงอายุ 92 เป็นคนที่นำธรรมะเข้ามาสู่หัวใจลูกหลาน เป็นคนที่ใช้ธรรมะในการดำเนินชีวิต แต่บางครั้งผัสสะก็พาให้หลุดโลกไปได้ ก่อนจะสิ้นใจได้ฟังธรรมะเต็มๆ ชุดปฏิจจสมุปบาท ฟังอยู่ 11 วัน นี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เพียงพอจะนำพาดวงจิตน้อยๆ นี้ไปสู่สรวงสวรรค์ได้แล้ว ขอให้แม่อิ่มเอมเปี่ยมสุขในสรวงสวรรค์ไปจนกว่าจะนิพพานเทอญ